สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่างเชื่อม วันนี้นะคะ สปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ ขอขอบคุณ QminC SmoothieProbiotic ค่ะ QminC SmoothieProbiotic ก็คือเป็นเครื่องดื่มสมูทตี้นะคะ คือทำมาจากผักและผลไม้เกรดพรีเมียมนะคะมีรสสามรสอ่าก็คือรสถังรสอ๋อไม่ใช่เนาะ
อืม
ไม่ใช่ก็
เรียกเหรอ
เลยเริ่มเลย
ไม่ฉันเห็นน้องน้องช่างกล้องเขาจะหลับแล้วฉันก็เลยแบบพอพอพูดเขาก็มีอาการแบบโอ้ขึ้นมา ตอนนี้มีให้เลือกสามรสนะคะ ก็คือสตรอเบอรี่บีทรูท
Organic Wheatgrass Apple
และ Valencia Orange Banana
อืม
ชื่อแบบอลังการมาก แต่ฉันอยากกินอะไรแบบ Bang Mod Orange Banana
<laughs> เพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ของเขาในอนาคต
ถูกไหม Bang Mod Orange Banana
ส้มบางหมด
ส้มบางมดเนี่ยหรือหรือแบบว่าเอ่อ Bang Mod Orange Bang Plut Pineapple ส้มบางมดสับปะรดบางพลัดค่ะ ในอนาคตเผื่อทาง QminC นะคะ อยากจะนะคะสร้างผลิตภัณฑ์ชุดใหม่ขึ้นมา อ่าถ้ากับสตรอเบอรี่บีทรูทมันออกแดงเนาะ
อ่า
อ่า Valencia Orange Banana ก็ออกเหลืองๆส้มๆ
เรื่องเลย
แล้วก็ตัว
Wheatgrass Apple สีเขียว
นะคะ wheatgrass คืออะไร
Wheatgrass คือต้นอ่อนข้าวสาลีอ่ะ
อ่าเพราะ
เออเพราะว่าต้นอ่อนมัน
wheat มันคือข้าวสาล
ข้าวสาลีแล้ว
ี
grass ก็คือพอตอนที่มันงอกขึ้นมาใหม่อ่ะมันเป็นเส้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 นเหมือนต้นหญ้าอย่างเงี้ยเป็นต้นบางๆใช่
เขาก็เลยเรียกว่า wheatgrass อ๋อ เอาจริงๆนะ พูดกันตั้งนานสุดท้ายก็เอาสีเหลือง ก็เรียกแค่นี้แหละ
เออ
ซึ่งตัวผักผลไม้ที่ใช้ใน QminC SmoothieProbiotic นะคะ เป็นผักผลไม้เกรดพรีเมียมจากยุโรปนะฮะ
อ๋อ
เก็บสดจากฟาร์มปลอดสารพิษ แล้วก็มีโปรไบโอติกสายพันธุ์ที่เรียกว่า
Bacillus coagulans จี บี ไอ สามสิบ
ขออีกครั้ง
Bacillus coagulans จี บี ไอ สามสิบท่องมาจากบ้าน
Bacillus
coagulans
coagulans
จี บี ไอ สามสิบ
เพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อของต้องรู้
ใช่
Bacillus coagulans จี บี ไอ สามสิบพนักงานบอกว่าไม่มีค่ะ
สามสิบ
เรามีแต่ Bacillus coagulans จี บี ไอ สามสิบ
แล้วบอกว่าหาแหลกเองละกัน
อ่า
เราได้ยินหลายทีแล้วคำว่าโปรไบโอติกมันก็เป็นตัวที่ช่วยเรื่องการย่อยใช่ไหมคะ
อืม
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพระบบการย่อยอาหาร
อ๋อแล้วก็
อ่าคือจะได้ย่อยดีขึ้น
อืมอืมอืมแล้วก็เสริมระบบภูมิคุ้มกัน
ที่สำคัญนะคะไม่เติมน้ำตาลเพราะว่าเป็นความหวานจากผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือผลไม้ก็หวานพอแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีน้ำตาลเพิ่มเข้าไปไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วยไม่แต่งกลิ่นสีใดๆเพราะฉะนั้นก็สบายใจได้เกี่ยวกับเรื่องของสารพิษต่างๆไม่มีนะคะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ ไม่มียาฆ่าแมลงด้วย
มีในตัวเราอยู่แล้ว
ใช่อันนี้ <laughs> สะสมจากอาหารอื่นมาเยอะแล้ว
เออก็อย่ากินอะไรที่มันไม่มีบ้างนะคะ
อ๋อ
<laughs> วันนี้นะคะขอขอบคุณ QminC SmoothieProbiotic ค่ะ วันนี้พี่พงษ์มาในตำแหน่งของ
Retail Sales Associate
อุ๊ย retail คือขายปลีก
อ๋อ ขายปลีกวันนี้ค้าปลีกบ้างจะเริ่มแบ่ง เพราะว่าเห็นพี่อัดเนี่ยเตรียมไว้ว่าจะต้องมีตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม เราวางแผนบ้าง คือนอกจากจะแบบเป็น regional เป็นระดับอะไรแล้ว จะเริ่มแบ่งระหว่างการขายปลีกและขายส่ง
อา
<laughs> จะเริ่มมี retail และ wholesale อ่ะ
เออ
retail sales associate
อืม
อืมวันนี้คำศัพท์เนาะเขาเป็นผลไม้แล้วเอาผลไม้
อืม อืม
รสกล้วยกันไหม banana จริง ๆ ถึงแม้จะไม่ใช่ผลไม้โลกตะวันตกเท่าไหร่เนาะไอะอย่างยุโรปอะไม่มีกล้วย เออแต่มาในอเมริกาก็มีกล้วย
อืม
เพราะฉะนั้นสำนวนในอเมริกาหลายอันก็จะมีกล้วย
อื
เออ เช่นแบบ
ม
banana สิ่งเงี้ยเติม s นะ bananas
อืม
หมายถึงแบบบ้าอะไรเงี้ย
เหรอ?
เออแบบบ้าไปแล้วบ้าอย่างเงี้ยแบบ
ช ใช้ยังไง?
อย่างเช่นโอ้ย she's bananas
อ๋อ
อ๋อ banana เออ banana banana bananas อะไรเงี้ยเออ bananas อะไรเงี้ยหรืออย่าง top banana
อา
เวลาบอกใครเป็น top banana คือเป็นแบบตำแหน่งสูงสุดเป็นหัว
อ้าว กลายเป็นความหมายดี
ใช่ อย่างเช่นบริษัท FAROSE Studio
อา
ก็มีคุณ FAROSE เป็น top banana อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ ส่วนใครรองเป็นอันดับสองรองลงมาก็เป็น second banana
อ๋อ
อ๋อ
Banana
In pyjama
in มีอันหนึ่ง banana hammock hammock H A M M O C K hammock ปกติมันคือเปลยวน
อืม อืม
เออ เหมือนที่แบบผูกต้นไม้สองฝั่งแล้วก็เป็นเปลยวนเงี้ย banana hammock ให้เดาซิแปลว่าอะไร
เปลมันก็เหมือนกล้วยอยู่แล้วเปล่า มันจะห้อยอย่างงี้เปล่า?
เออเปลมันเป็นทรงกล้วยใช่ไหม
อา
แต่อันนี้เป็น hammock ที่ไว้ใช้กับ banana
เปลใส่กล้วย อย่างเงี้ยเหรอ?
เออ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 มันคือกางเกงในหรือแบบที่แบบทรงเหมือนผ้าเตี่ยวอย่างเงี้ย เป็นเหมือนเปลยวนสำหรับกล้วยอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ
banana hammock
เอาไว้ห่อกล้วย
อืมอืม
อ๋อ
ก็ไม่
เออ เพื่อไม่ให้กล้วยตกเปลอะไรเงี้ยนี่คือแบบ
กระเทยเขาก็เรียกว่าห่อโรตี
อืม
เราเห็นตามแบบเหมือนคนญี่ปุ่น อะไรอย่างงี้เปล่า ที่เขาแบบต้องใส่
เอ อ
เป็นเตี่ยวเออ
เออเป็นเตี่ยว หรือกางเกงในทรงที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเออ
ประคองทรงประคอง
ประคอง
เออประคอง
ทรง
ประคอง
ทรง
ได้ประคอง
อืม
คำศัพท์ที่ได้เนี่ยไม่ได้จากพี่พงษ์นะ
นายประคอง
นายประคองก็ดีมากเลยอะ อ่า ขอบคุณนายประคองมาก
อ๋อ
Banana Hammock
เออ
ขอเกี่ยวกับอันนี้เมื่อกี้สีเขียวเขามีนี่ Apple
เออ
อ่า
a bad apple
อืม
a bad apple คือเหมือนเป็นคนไม่ดีหรือคนที่ทำให้กลุ่มก้อนทั้งหมดเสียหายอะไรเงี้ยมันเหมือนกับปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งข้องอ่ะภาษาไทยอ่ะภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียก
อื
a bad apple อย่างเช่น
ม
บริษัทของเราเนี่ยดีทุกคนเลย มีสมสวยแย่คนเดียวเนี้ยเป็น a bad apple อย่างเงี้ยเป็นต้น <laughs> ยกตัวอย่าง จริง ๆ ภาษาอังกฤษมันมีสำนวนเต็มด้วยเขาเรียก a rotten apple spoils the whole barrel
อ่า อันนี้เคยได้ยินอืม
เออ a rotten apple ก็คือแอปเปิลที่มันเน่า
เน่า
แล้ว barrel ก็คือถังไม้ที่ไว้ใช้ใส่แอปเปิลใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าถ้ามีเน่าอันหนึ่งอ่ะมันก็จะทำให้ลูกอื่นเน่าไปด้วย
อืม อันนี้เห็นภาพมากเลย A rotten apple spoils the whole barrel อันนี้
ใช
อันนี้ แต่ก็คือแปลว่าพอเรียกง่ายๆก็คือจาก
่
rotten apple ก็เรียกเป็น Bad apple a bad apple ก็คือคอนเซปต์เดียวกันว่าแอปเปิลเน่า
เออ a bad apple ใช่ ใช่ใช่
แอปเปิลลูกอื่นในถังก็เน่าไปด้วยของเราเป็นปลาเนาะ
เน่าไปด้วย เออ ใช
ปลาเน่าตัว่เดียวเหม็นไปทั้งข้อง
ทั้งห้อง yeah
ข้องแบบขอไข่อะค่ะเป็นคำที่คนชอบเถียงกันว่ามันคือเหม็นไปทั้งห้อง เพราะเสียงมันคล้ายคนคิดว่าเหม็นเหมือนหอหีบแต่จริงๆมันไม่ใช่ทั้งห้องมันคือทั้งข้องข้องมันคือที่ที่ใส่ปลา
อ๋อเหรอ อ๋อ ทั้งห้อง อ๋อดักปลาอืม
อืมดักปลาอย่างเงี้ยอ่ะขอแอปเปิลอีกอืม
An apple polisher
polish ที่แปลว่าขัดอะนะคะ
แปลว่าขัดใช่ คือมันเริ่มมาจากอย่างนี้ในอเมริกา มันจะชอบมีภาพ ถ้าสมมติพูดถึงแบบโรงเรียนประถม โรงเรียนอนุบาล มันจะต้องแบบพอมีคุณครูอยู่หน้าห้อง มีโต๊ะคุณครูไม่ต้องมีแอปเปิลวางอยู่บนโต๊ะอะเคยเห็นปะภาพแบบ
อ๋อ
เออและ Apple Polisher มันก็เหมือนคนที่เอาแอปเปิลให้อาจารย์แล้วก็แบบขัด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 แบบเหมือนกับทำความสะอาดให้อาจารย์ด้วย มันคือพวกแบบประจบสอพลอนึกออกไหม
อ๋อ
เออเขาเรียกกัน Apple Polisher
อันนี้ดีมากเล
เออ
ยนักขัดแอปเปิลอ๋อ
อาจารย์เออ กลัวอาจารย์กินแอปเปิลแล้วแบบเลอะอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ใช้แอปเปิลออร์แกนิกแบบ QminC SmoothieProbiotics ค่ะ
An apple polisher นะคะตัวประจบอืม
อืมใช่ สำนวนหนึ่งที่พูดถึงผลไม้คือ compare apples and oranges
อืมเปรียบเทียบแอปเปิลกับ
คือ กับ
ส้ม
ส้ม อันเนี้ยหมายถึงว่าเปรียบเทียบของสองสิ่งที่มันเปรียบเทียบกันไม่ได้
อืม
สมมุติแบบเอาเรื่องนี้มาเทียบกับเรื่องนี้แล้วบอกก็เนี่ยมันเทียบกันแบบนี้ไงมันเป็นแบบนี้แต่เราบอกเฮ้ยมันเทียบกันไม่ได้สองสิ่งนี้มัน
คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกัน
อืม
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยก็เรียก compare apples and oranges
อื
อืมอีกสักอันอันสุดท้าย the apple doesn't fall far from the tree
ม อืม แอปเปิลมันไม่ตกไกลจากต้นมันหรอก
ใช่ มันก็คือ
ก็คือแปลว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น้
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต นเออพ่อแม่เป็นยังไงลูกก็ใกล้ๆกันอย่างนั้นแหละอะไรเงี้ย
อืม แต่อันนี้ตรงค่อนข้างตรงกับของไทยนะคะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
เออ เห็นภาพเห็นภาพ
นะครับ The apple doesn't fall far from the tree นะคะเรื่องในวันนี้เราพูดถึงคำศัพท์เกี่ยวกับ
the tree อา
banana apple นะคะที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าวันนี้ทางลูกค้าของเราเนี่ยไม่ได้เข้าแบบพูดถึงผลิตภัณฑ์อย่างเดียวแต่ว่าเข้าแบบกินด้วย
ให้ได้ชิม
เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณแพทพราวค่ะ มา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 ค่ะ
พร้อม
เขาเขียนว่าให้เขย่าก่อนดื่มด้วย
อ่
เขย่าก่อน
แล้วก็
เขย่าเขย่า
า
ดื่ม
คนหรือเขย่าขวด
เขย่าคน
อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะฉันขอลองก่อนวันนี้เป็น strawberry beetroot banana raspberry นะคะสีแดงโอ้ยอร่อยมากจริงความรู้สึกคือมันมีความแน่นแบบดูไม่ผสมอะไรอย่างอื่นเลยอะดูมีแต่ผลไม้อยู่พี่พงษ์
อ๋อ เอาโอเค อันนี้เป็น Apple Kiwi Kale Organic Wheatgrass
อืม
ดี คือตอนแรกกลัวว่าจะเขียว เพราะมันมี wheatgrass ใช่ไหมมันฟังดูไม่เขียว
ไม่ขม
ไม่ขม มีรสแอปเปิล
อืม
อร่อย แล้วเนื้อมันไม่ใช่แบบ
โอ้ฉันชอบเนื้ออะชอบชอบชอบ
เหลวๆ ใช่ใช่ใช่
texture ของเนื้อมันดูมีความแบบมันไม่เหลวอ่ะ
เออ
สีส้มนะคะรส Valencia Orange Banana มาเราลองชิม
อ่า อืม
อร่อย
อืม
กลิ่นส้มนำเลย
อืม
แต่กลิ่นหอมมากเลยตอนเนี้ย
อืม
ได้กลิ่นเลยใช่ไหม
ได้กลิ่นปะ
ใช่
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
อืม
อ่ะเวียนขวด
อร่อย
สิ่งที่ยากคือเขาบอกว่าให้จิบนิดเดียวพอแล้วคุณหยิบไปจะหมดแล้วเนี่ย
อืม <laughs> ตอนแรกเราก็สงสัยว่ารสมันจะทรงไหนอะไรเงี้ยเออ
อืม หายคาใจที่ได้ลองโอ้
อ๋อ
โอ้มันจะอีผักเนาะแบบ
อืม
เออ
มีความแบบ
โอ้ยเติร์ด
อุ๊ยโต๊ด
เติร์ด
สีเขียวว่ะ
ต้องเติร์ดแล้ว
ไปเร็ว
จะบอกว่าอันนี้ก็เติร์ดก็กินได้
ให้ชิมได้เดี๋ยวเอาคนละมุม
อืม อืมเอามา
ได้
กินไปเถอะ
เออ
เธอน่ากลัวกว่าผักอีก
เฮ้ยกินได้
โอ
ก็บ้อกแล้ว
feel เหมือน ผลไม้รวมอะไรเงี้ยแค่ชิมปุ๊บก็หายคาใจแค่ได้ลอง
อาจารย์
อ่ะขอบคุณ QminC SmoothieProbiotic ค่ะ อ่ะขอบคุณคุณแพทพาวด้วย ราคาขวดละห้าสิบเก้าบาทนะคะ ส่วนราคาของเรามีหลายราคา
ก็มีใช้ผลิตภัณฑ์
หยิบจับหยิบจับ
หยิบจับหนึ่งราคาใช้ผลิตภัณฑ์หนึ่งราคา
พูดอย่าง
ค่ะ
ฉะนั้นก็ฝากชาวช่องด้วยนะคะสำหรับ QminC SmoothieProbiotic ค่ะ เข้าสู่ช่วงปกรณำนิทานปรัมปราวันนี้เป็นแบลใสหรือว่า
อืม
dark คะ
อืมใสซะส่วนมากแบ๊วใสซะส่วนมากส่วนที่ไม่แบ๊วใสเดี๋ยวก็
อ่า
เราก็ใช้โค้ดของเรา
ตั้งแต่ที่เราเปลี่ยนมาใช้โค้ดลับกันอะพบว่า YouTube ไม่ยุ่งกับเรา
ไม่โดนหรอ หรอ
โอ้ ชอบแบบนี้เหรอ ชอบแบบให้พูดคำว่าปิดจ็อบ
ปิดจ็อบ
อืมพบรัก
พบรักเออเออ
อะไรฮะ ได้ได้ได้เราก็ชอบเหมือนกัน อืม
อ่ะวันนี้ไปฝั่งกรีก
อ่า
เออจะเล่าเรื่องของคนที่เคยมาปรากฏตัวในช่องเราแล้ว
นั่นก็คือ
แอตแลน
บุตรนา
มาทุกเทปเลย
แอตแลนตาตอนนั้นมาตอนเรื่องหนังหมูใช่ไหมคะที่บอกว่ามีการแข่งขันกันชนะแล้วก็แอตแลนตาได้หนังหมูไปจำได้ไหม่
ใช่ ใช เรื่องมิลีเอเกอร์ใช่นั่นก็คือแอตแลนตา
เออ อืม
เริ่มเรื่องแอตแลนตาเนี่ยเป็นลูกสาวของกษัตริย์เมืองบิโอเชียกษัตริย์ชื่อสกีเนียสทีนี้เนี่ยแต่ก่อนน่ะเวลาเขามีลูกอ่ะคล้ายๆจีนอยู่ช่วงหนึ่งเขาต้องการลูกชาย
อืม อ่า
เขาต้องการลูกชายสืบทายาททีนี้พอได้ลูกสาวออกมาปุ๊บเนี่ยเอาลูกสาวไปทิ้งไว้บนภูเขา
อืม
วิธีการไปทิ้งบนภูเขาอ่ะมันก็คือเหมือนเป็นการเอาไปกำจัดว่างั้นเถอะคือไม่ลงมือเองนะแต่ว่าไปทิ้งไว้ก็เดี๋ยวมีตัวอะไรมาคาบไปกินหรืออะไรเงี้ย อุ๊ยเดี๋ยวโดนเซ็นเซอร์เอาใหม่ก็ไปวางไว้แล้วถ้ามีตัวอะไรเดินมาชิม <laughs> ถ้ามีอะไรเดินมาชิมอะไรเงี้ยก็เออน้องก็จะได้ไม่อยู่กับเราแล้วอะไรเงี้ยเออถูกถูกสัตว์มาปิดจ็อบอะไรเงี้ย
อืม เออ อ่า
เออก็เอาไปทิ้งไว้แต่ทีเนี้ยแอตแลนตานางก็ยังมีความโชคดีเพราะว่าเจอแม่หมี แม่หมีที่ไม่ใช่มัมหมี่นะอันนี้คือ
ไม่ใช่มารายแครีด้วย
ไม่ใช่ อันนี้คือหมีจริงๆ
โอเคนึกว่าแบบว่ามีคนเดินออกมาแล้วก็แบบ No I can't forget
แล้วฟาร่าใหญ่
เออ
Can't live to live without you
เคลลี่
แม่หมี
แม่หมีก็ออกมาแม่หมีก็มาเจอทารกแอตแลนตาก็เลยให้กินนม ก็เลยรอด
Touch my body
ก็ให้กินนมแล้วทีนี้พอกินนมปุ๊บก็เลยยังรอดแล้วท้ายที่สุดก็มีนายพรานมาเจอ นายพรานมาเจอแอตแลนตาก็เลยเก็บไปเลี้ยงตั้งแต่เด็กพอโตมากับนายพรานก็เลยสนใจกิจกรรมแบบนายพรานแบบผู้ชายอะนึกออกมาเพราะฉะนั้นก็จะไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบเออนั่งเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ยนี่คือสายออกไปล่าสัตว์แล้วก็ที่สำคัญคือไม่สนใจผู้ชายเลยเหตุผลหนึ่งก็คือเพราะว่าบูชาเทพีอาร์ทิมิส
อื ม อื
ซึ่งนางเป็น
พรหมจรรย์
เออนางเป็นเทพีแห่งการครองพรหมจรรย์ก็เลยไม่สนใจที่จะมีคู่ครองแต่อีกตำนานหนึ่งบอกว่านางไปได้ยินคำทำนายมา
ม อืม
คำทำนายบอกว่าถ้านางแต่งงาน จะ ถูกกลายร่างให้เป็นสัตว์ เออ นางก็เลยแบบไม่เอาเลย ไม่เอาผู้ชายมาเข้าใกล้ใดๆทั้งสิ้น ด้วยความที่แบบเป็นนักล่าใช่ไหมนาง
เป็นนายพราน
เออด้วยความเป็นนายพรานอย่างเงี้ย นางก็เลยออกไปร่วมแบบ quest ภารกิจกับวีรบุรุษมากมายอาร์โกนอตที่ไปเอาขนแกะทองคำ
อืม
แอตแลนตาก็ไป
ก็ไปด้วย
ไป เออ คือเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยที่ไป
โอ้ โหแฟนตาซีเนอะ
แฟนตาซี <laughs> โอ้ my แล้วก็ตอนที่เขาไปล่าหมูป่าไงคราวที่แล้ว ที่มีเลียเกอร์นำทัพไปล่าหมูป่าแคลโดเนียนบัวนั่นก็คือแอตแลนตาก็ไปด้วยก็เป็นผู้หญิงคนเดียว
หญิงเดี่ยว
ก็เป็นผู้หญิงที่มีความเก่งกาจวิ่งไวคล่องแคล่วปราดเปรียว แล้วก็มีความเป็นเป็นนายพราน ทีนี้พอหลังจากไปปฏิบัติภารกิจอะไรทั้งหมดมาเสร็จแล้วเนี่ย ได้มาเจอพ่อบังเกิดเกล้าของตัวเอง ด้วยความบังเอิญท้ายที่สุดได้กลับไปอยู่กับคุณพ่อ
อืม
พ่อก็ไหนๆมีลูกสาวแล้วก็แบบอยากให้แต่งงาน
อ้าว
แอตแลนตาเองไม่อยากไม่อยากแต่งงานแอตแลนตาก็เลยบอกว่าได้ถ้าจะให้แต่งงานฉันมีเงื่อนไข ผู้ชายคนไหนก็ตามที่ฉันจะแต่งงานด้วยอ่ะต้องวิ่งชนะฉัน ทุกคนที่จะเข้ามาจีบ ต้องวิ่งแข่ง
แล้วไปได้ยูเซนโบล
เออ ใช่ จริง ๆ ถ้ายูเซนโบลอยู่ในยุคนั้นจบแล้วโอ้ลองคิดสภาพเหมือนแบบปัด Tinder อ่ะแล้วแบบไปออกเดทแต่นี่ไม่ไปออกเดทคือปัด Tinder เสร็จปุ๊บไปวิ่งกับกูอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
เออต้องไปวิ่งกับฉัน แล้วก็ ใครวิ่งแพ้ โดนปิด job
เฮ้ย
เดิมพันสูงไหมได้เธออยากได้ฉันได้ไปวิ่งกัน
ชนะได้แต่งงาน
วิ่งแพ้ ชนะได้แต่งงานแพ้ปิด job
แพ้ปิดจ็อบ
เออ
ไม่ไปดีกว่าไหม
ใช่จริง ๆ แต่
ไม่เราไม่สวยป่ะอันตรตระสวยไหมเอาสวยอ่า
นางสวย นางก็เลยมีผู้ชายมาวิ่งแข่งหลายคน แล้วก็โดนปิด job ไปหลายคน
คงเป็นสวยผมสั้นอะแบบเจี๊ยบโสภณภา
แต่ก็คือนางเนี่ยนางวิ่งชนะมาตลอด ทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อฮิปโปมินิสหรือบางตำนานชื่อเมลาเนียน
อืม
เกิดมาเห็นแอตแลนตาเข้าแล้วก็หลงรัก
อืม
อยากได้ ก็แบบโอ้แต่จะต้องวิ่งแข่ง
ก็ไปซ้อม
ก็ไป <laughs> ซ้อมเข้าค่ายนักกีฬาเป็น
ไทยญี่ปุ่นสามไทยญี่ปุ่น
อืม
<laughs> ตีเช้าออกไปวิ่งกับอาจารย์ชัชชาติ <laughs>
ซ้อมที่สาม
คือฮิปโปมินิสเนี่ยยังมีความฉลาดกว่าคนอื่นที่เคยมาจีบแอตแลนตา
อืม
ต้องการเรื่องความรัก ต้องการอยากครองใจแอตแลนตา
อืม
ไปขอเทพี แอฟโรไดที
อื
เออ เอาและไหว้บูชาเทพีแอฟโรไดทีบอกว่าเนี่ยอยากจะสมหวังกับผู้หญิงคนนี้
ม
อยากจะครองรักกับผู้หญิงคนนี้ขอให้แอฟโรไดทีช่วย
อืม
แอฟโรไดทีได้ยินปุ๊บ ชอบอยู่แล้ว ความรักชายหนุ่มกับหญิงสาว วัยรุ่นวัยกระเตาะอะไรเงี้ยแบบอยากจะช่วย ก็เลยช่วยฮิปโปมินิส ด้วยการเอาแอปเปิลทองคำมาให้สามลูก
แล้วอีนี่มันเป็นอะไรกับแอปเปิลวะ
โอ้เป็นผล
มันเป็น
เป็น
คราวที่แล้วก็แอปเปิลไอแอปเปิลทองคำในงานเลี้ยงนั่นก็ทีนึงละอ่ะ
<laughs> เอา ก็เนี่ยเอาแอปเปิลทองคำมาให้สามลูกฮิปโปมินิสเนี่ยถึงเวลาก็คือต้องไปวิ่งแข่งใช่ไหมก็เอาแอปเปิลไปด้วย ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเวลาวิ่งแข่งเนี่ยแอตแลนตานะโคตรแบบสปอร์ตมากแอตแลนตาบอกว่าให้เธอวิ่งไปก่อนเลย
อืม
อุ้ย
ต่อให้เท่านั้นไม่พออนุญาตให้ถอดเสื้อทั้งหมดแล้ววิ่ง จะได้ไม่มีอะไรมาทวง
เบา
อ๋อ
วิ่งเบาส่วนตัวนางอะแต่งตัวแบบเต็มยศ
เครื่องหนังหนังเสือ
ใช่และถืออาวุธด้วยนะ
อืม อืม
แต่งตัวแบบเต็มยศเลย แล้วฉันวิ่งตามเธอวิ่งไปก่อนเลย
อืม
เพราะฉันวิ่งเร็วมาก
ต่อให้ต่อให้
ต่อให้
แล้วน้องชีต้องปูดไม่ไหวอะเนาะ
อืม
เออ ต้องแบบหุ่นนักกีฬาแบบ
ทีเซโรเบิร์ต
เออ น้องต้องตึงแบบสุด
เออ
อืม
พอถึงเวลาปุ๊บ
น้องหัวเราะทีเซโรเบิร์ตนี่คือยุคไหนครับ คือนานมากแล้วอะ
ไม่ได้ยินชื่อนี้นานมาก
อ่ะทีเซโรเบิร์ตกำลังจะไปเจอกับยูเซนโบลแล้วนะคะตอนนี้
เออฮิปโปมินิสก็วิ่งนำไปก่อนเลย แล้วพอวิ่งนำไปปุ๊บแอตแลนตาพอเริ่มออกตัวปุ๊บแป๊บเดียวมาถึงเลย
อืม
สิ่งที่ ฮิปโปมินิสทำก็คือโยนแอปเปิลทองคำลงบนพื้น
อืม
พอโยนลงบนพื้นปุ๊บแอตแลนตาเห็นปุ๊บอุ๊ยนั่นอะไรอะนั่นแอปเปิลทองคำมันเป็นของมีค่านึกออกมา มันไม่ใช่ของที่แบบใครๆก็จะหามาได้นี่มันคือของของเทพอะ ต้องหยุดเก็บก่อนสิ
อ๋อ
เป็นเกมฮิวโก้
<laughs> ย้อนยุคอีกใช่
กดสี่กดสี่ไปสักกดหกมาขวา
กดสองกดสอง
เก็บ
โอ้ยช่องเจ็ดช่องเจ็ด
ไม่แล้ว แล้วไปจับไปเก็บเก็บแอปเปิลก่อน
ตั้งแต่ตอนเย็น
เก็บแอปเปิลใส่ตะกร้าใส่ตะกร้า
แอนดริวเกสัน
เออ
ไอสันและราโมนาโซโร
แบบโบนัส
อ่า
รารี
ตอนนี้แอตแลนตาขอแวะ
แวะ
อืม
เออวิ่งมาทันรอบแรก โปรยแอปเปิลโยนลงไปหนึ่งลูก แอตแลนตาหยุดเก็บก่อนพอหยุดเก็บปุ๊บฮิปโปมินิสก็มีเวลาที่จะแบบวิ่งไปข้างหน้าเพื่อทิ้งระยะใช่ไหมทิ้งห่าง ทิ้งไปอีกปรากฏว่าแอตแลนตามาถึงอีก แอปเปิลลูกที่สองโยนลงไปแอตแลนตาก็อุ๊ยอ่ะหยุดเก็บก่อน ทิ้งไปสองลูกปุ๊บฮิปโปมินิสวิ่งนำขึ้นไปอีกแอตแลนตาวิ่งตาม เหลือแค่ลูกเดียวแล้วฮิปโปมินิสก็โยนลูกที่สาม
อืม อืม
แอฟโรไดทีที่ดูเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อยู่ อยากให้คู่นี้มันได้กัน
อืม
บันดาลให้แอปเปิลหนักขึ้นเป็นพิเศษ
อุ้ย
อุ้ย
เออ มีการแบบอันนี้เลยนะบันดาลให้แอปเปิลหนักขึ้นเป็นแอตแลนตาก็เฮ้ยเออคือมันหนักกว่าลูกอื่นใช่ไหมท้ายที่สุดก็เอาเอาขึ้นมา แล้วก็ต้องแบกสามลูกนี้วิ่งไปด้วย
มันก็เลยช้า
ก็ช้าลง
มันเลยช้าลงและฮิปโปมินิสก็วิ่งเข้าเส้นชัยก่อนแอตแลนตา
ลง โอ๊ย
ชนะแอตแลนตา
ด้วยความช่วยโกงของอีแม่
ใช
อ่โฟรไดท
กดสูตรีโกงมา
อืม
โอ้สรุปก็คือคู่นี้ก็เลยได้แต่งงานกัน
อื
ด้วยแบบพ่อเทพีแอฟโรไดทีช่วยไว้
ม อืม จริง ๆ แล้วอะ ยุคนั้นน่ะ คืออโฟรไดทีนี่คือวีนัสอะนะ ก็คือ
อืม
แถวกรีกแถวอะไรแถวนั้นใช่ไหม ถ้าอยู่
ใช่
ถ้าเกิดว่าตำนานนี้เกิดขึ้นแถว Southeast Asia มันจะเป็นทุเรียน
<laughs> ทิ้งลูกทุเรียน
แล้ว แล้วไม่ต้องคิดว่าจะต้องหนักหรือไม่หนักเลย
ยัง
จับยังไงก่อน ให้อุ้มที่อกอะ
ทุเรียนหมอนทองค
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงเวลาที่แอตแลนตาก็คือปราชัย
เออ
อ่าก็ต้องยอมแต่งงาน
ใช่ ยอมแต่งงานทีนี้ฮิปโปมินิสเนี่ยชนะเพราะว่าแอฟโรไดทีช่วย
อืม ค่ะ
หลังจากได้แต่งงานปุ๊บสำเร็จปุ๊บ สิ่งที่ควรทำคืออะไร
ขอบคุณเทพ
ควรขอบคุณเทพ
แกบ่นแกบ่น
อืม
เออ คนแก้บนอ่ะ เหมือนแก้บนคุณต้องขอบลืม
อุ้ย
ฮิปโปมินิสลืมขอบคุณแอฟโรไดที
ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก
เป็นเรื่องใหญ่สิเทพก็มีความแบบ อุ้ยได้รับกันแล้วรอคำขอบคุณอยู่แล้วแบบหน้าแห้งอ่ะรอแล้วก็แบบเอาเมื่อไหร่จะขอบคุณฉันเอาแต่งงานกันแล้วก็ไม่ขอบคุณ ก็เลยโมโห เทพนี่แบบโกรธง่ายมากเคืองง่ายอ่ะใครทำอะไรนิดๆหน่อยก็เคือง ก็พอแต่งงานกันปุ๊บสองคนนี้ก็แบบเออบางทีก็ไปเดินเล่นไปนู่นไปนี่ไป
กุยกรายกุยกราย
เออกรุยกรายก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเดินเข้าไปในวิหารของเทพอะไรเงี้ยแล้วก็อีแอฟโรไดทีด้วยความที่แบบยังไม่ขอบคุณฉันสักทีใช่ไหมได้บันดาลให้สองคนนี้เนี่ยอยู่ๆก็เกิดไฟรัก อยากจะพบรักกัน
อุ้ย
แล้วสองคนนี้ก็เลยพบรักกันในวิหารของเทพ
ซึ่งมันเป็นเรื่องต้องห้าม
ซึ่งมันเป็นเรื่องต้องห้ามนึกออกมาในแบบเขตวัดในเขตวิหารอะไรเงี้ยจะมา
อืม เยเย
ปั่มปั๊มกั่นเออ
เยเย่ไม่ได้อืมเป็นวิหารอะไรอะ
ไม่ได้ ของซูส
อ๋อ
เอ
อ๋อ
องค์ใหญ่ด้วย
อ เป็นวิหารของซูส
อืม
ก็นั่นแหละพอไปมีอะไรกันในวิหารของซูสไปพบรักกันเนี่ยเทพก็โกรธสิซูสก็โกรธโกรธเสร็จก็เลยกลายร่างสองคนนี้ให้กลายเป็นสิงโต
ก็เป็นตามทำนายจริง ๆ
เป็นตามคำทำนายตอนแรกจริงๆที่บอกว่าถ้าแต่งงานจะโดนกลายร่างเป็นสิงโตแล้วที่ให้กลายร่างเป็นสิงโตมันร้ายมากเพราะว่าคนแต่ก่อนอ่ะเขาเชื่อว่าสิงโตตัวผู้กับสิงโตตัวเมียไม่มีเซ็กส์กันไม่มีอะไรกันเขาบอกว่าสิงโตอ่ะจะไปมีอะไรกับเสือดาวสิงโตตัวผู้เนี่ยไม่มีเซ็กส์กับสิงโตตัวเมียนะ
อืม
ไปมีเซ็กส์กับเสือดาวตัวเมียส่วนสิงโตตัวเมียก็คือมีเซ็กส์กับ
เสร็จแล้วตัวผู้
เสือดาวตัวผู้เชื่อว่าสิงโตอ่ะไม่มีเซ็กส์กันก็เลยสาปให้เป็นสิงโตคือแบบอยากได้กันในวัดนักใช่ไหมต่อไปนี้ไม่ต้องได้กันอีกเพราะเป็นสิงโตต่อไปนี้จะได้ไม่ปั๊มปั๊มกันอีก
อ๋อ อืม แสดงว่าที่เราเห็นตอน ซิมบ้านาล่าแล้วไม่จริง
ถ้าตามชาวกรีกก็จะ
ที่กลิ้งกลิ้งตกเข่าลงม้า
โอ ชาว
You feel the love tonight
พวกคนแต่ก่อนเนี่ยด้วยความที่เขามีความเชื่อแบบนี้ก็เลยเนี่ยบอกว่าที่สาปให้เป็นสิงโตเพราะแบบนี้จะได้ต่อไปนี้จะได้ไม่ต้องมีอะไรกันอีก
เป็นการดัดหลัง
ดัดหลังใช่คือแบบไม่รู้อยากได้กันแบบไม่รู้จักที่
อืม แต่ถ้าสงสารมันทีมันเขาก็ไม่
แล้วทำไมลืมแรงอ่ะทำไมถึงลืมลืมขนาดนั้น
ใช่ มันแค่ลืมอ่ะโอ้เนี่ยมันจริงๆมันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยมากเลยเนาะ
ไม่ได้จริงที่เขาไปอะไรกันในวัดอะก็เพราะว่าอโฟไดตีนั่นแหละที่เป็นคน
ก็คือเรื่องไหนที่มีเทพมาแทรกแซงมันก็จะ ฉิบหายอย่างเงี้ยอ๋อ
อื มตอนนี้ก็กลายเป็นสิงโตตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ ซึ่งเรื่องทั้งหมดนี้จะไม่เกิดเลย ถ้าแอตแลนตาอยากกินแอปเปิลแล้วเลือกกิน QminC SmoothieProbiotic รส organic wheatgrass apple ใช่ไหมก็ไม่ต้องหยุดเก็บแอปเปิล <laughs> จบแล้ว โอ
คือฉัน้น่ะเอะตั้งแต่มี Apple แล้วแหละว่าแต่ฉันน่ะคิดว่าจะไปเข้ายังไง
เออนั่นน่ะดิ
เสร็จก็ฉันก็ไปช็อกอยู่เรื่องว่าเป็นกลายเป็นสิงโตไป
เออ
ก็
แล้ว
เออ
ยังไม่รู้ว่าจะมายังไง
แล้วฉันก็ไม่รู้มันมายังไงนึกว่าจบไปแล้วไง
ใช่ อ๋อ
อ่าก็จริงนึกภาพนะคะอาตแลนตาอุ้ม
แอปเปิล
แอปเปิลสามสามสามลูกนะคะแต่ถ้าเกิดจะเข้าเส้นชัยตั้งแต่แรกควรจะอุ้ม
อืม
QminC สามคู่เอามาดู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 เลย
สามรถสามรถเออโอเคมีสามรถอุ้ม
เอาเอาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลยอ่ะ
โอ้
อ่าขอบคุณค่ะ สาธิตสาธิต
แอตแลนตา
สาธิต
อย่างเงี้ย
ลองวิ่งไหมลองวิ่งไหม
ประสานมิตร
ลองเดินลองเดินดู
วิ่งวิ่งเสร็จไม่ต้องเขย่าหลังจากไอ้นี้ด้วยนะ
เนี่ยเห็นป่ะ
ก่อนก่อนดื่มนะ
ไม่แล้วอันนี้คือชนะแน่ชนะแน่นอน
พรีไบโอติกด้วย
แล้วพอถึงเส้นชัยปุ๊บใช่ป่ะ
พร้อมดื่ม
พร้อมดื่มเลย
ขยับเสร็จแล้ว
เออฮิปโปมีน้องมินิอะไรไม่มีแล้วอ่ะเออ
ใครอยากกินแอปเปิลอย่าเก็บกินตามพื้นนะก็รอไปซื้อ
เนาะ
<laughs> ใช่ QminC SmoothieProbiotic
แต่ว่ามันก็มีคราวที่แล้วอ่ะที่เล่าให้ฟังว่าเออ
แอตแลนตาเอาจริงๆนะ มีมากกว่าหนึ่งคนด้วยซ้ำแล้วมีหลายเวอร์ชันใช่บางอันนะบอกว่าที่อันนึงเป็นลูกของกษัตริย์ชื่อสกีเนียสอีกอันนึงบอกว่าเป็นกษัตริย์อีกคนนึง ที่ผู้ชายบอกว่ามีสองชื่อจำได้ไหมบอกฮิปโปมินิสกับเมลาเนียน่ะบางคนก็คือบอกว่าคือคนละคนกันคือคนละเรื่องกันแต่เล่าไปเล่ามามันก็เหมือนกับก็รวมกันน่ะนึกออกไหมเออมันมีหลายเวอร์ชัน
อื ม อื มเข้าใจละ
ใช่
เพราะฉะนั้นอตแลนตาก็คือมีหลายตำนานและและอาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนละคนกันด้วยแล้วก็
มีหลายตำนาน ใช่
เล่าไปเล่ากันมาก็ merge กลายเป็นคนคนเดียว่
ใช
นะคะอ่ะแอตแลนตานักวิ่งในที่สุดก็ต้องแพ้ให้กับ Apple สามลูกนั้น
อืม
โถ วันนี้ขอขอบคุณ QminC SmoothieProbiotic ค่ะ
เย้
ช่างเชื่อมช่วงนี้มาบ่อยมาถี่
จน
นะคะมาถี่มากนะคะจนทำกันไม่ทันนะคะก็ต้องขอขอบคุณทางลูกค้าทุกท่านด้วยที่ไว้วางใจเราเข้ามาทางคุณแพทพราวเราก็รับโทรศัพท์จนแบบว่าต้องเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วตอนนี้เพราะว่าแบบไม่ทันจริงๆนะคะเพิ่มเครื่องเพิ่มเครื่องแล้วนะคะติดต่อ
เพิ่มคู่สายเพิ่มคู่สาย
ติดต่อกันเข้ามาได้มีหลายราคา
ติดต่อคุณเพชรพราวกดหนึ่ง
เออทำเป็นมีหลายเบอร์ให้ดูยิ่งใหญ่ แต่ข้างหลังคือก็คนเดียวนั่นแหละที่คุยนะคะอ่ะก็วันนี้ในห้องอัดของเรานะคะ มีโอโซน มีเนมมีแพทพราว มีน้องออม จูน เติร์ดและ
สมสวยวีวายเย่
อืมขอบคุณชาวช่องทุกคนด้วยนะคะ ที่อยู่กันมาตลอดนะคะ และสนับสนุนช่างเชื่อมนะคะ ช่วยกันดูซ้ำวนไปวนมาจนวิวเกินแสนในทุกตอนนะคะ ขอบพระคุณจริงๆ ในความรักนี้ที่มีให้กับเรานะคะ และช่างเชื่อมจะกลับมาใหม่ในคราวหน้า เมื่อมีโอกาสมีอารมณ์ และมี
สปอนเซอร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Can't live to live without you
เคลลี่
Can't live tomorrow
เป็นตำนาน
อืม